สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะครับอยู่ในเกม Gift นะครับ Gift ก็ย่อมาจาก Gient Evil Fest นะครับ ด้านหน้าของเกมจะเขียนว่า Gient Evil Fest นะ แล้วผมก็เล่นมานิดนึงเหมือนเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วนี่คือน่าจะโซน่านะบอกของได้ครับ โซน่านี่คือมีประโยชน์มากนะครับ นี่คือก็ไม่ค่อย เท่า ลูกสอง นั่นนั่นไงครับ น่ารัก โดยไกลน่ารักนะครับ Gient Evil Fest Gift ตั้งชื่อว่า Gift โอ้ยนั่นไงอีกตัวอ่ะไม่มีอาวุธตายนี่ตายนี่ตายนี่ ตายนี่ ช่วยด้วยใครก็ได้ผมวันวันนี้ผมพาเบคอน มาด้วย ซึ่ง กำลังจะตุย ไม่ จุ๊บจุ๊บอะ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 จุ๊บ เฮ้เฮ้เฮ้ไม่โดน จุ๊บมั่วเนี่ย ฮึบ เราจะไปทางนี้นะ ฮึบเออเออโดนโดนต้นไม้ขอบคุณมากต้นไม้อะชึบ เฮ้เฮ้เฮ้ ฮึบ ฮึบฮึบ เออไอ้ยา เกือบโดนกัด โอ้ว้า ช่วยด้วย มาเจ็บ ไม่มีของเลย คงตายล่ะ วางของแล้วก็ตุยเลย ได้คอนแล้ว มีประโยชน์มากคอน อ๋อโคบานะ มีประโยชน์เหมือนกัน สร้างทางก่อนอะเผื่อวางเฮ้ โอ้ขนมแมว เดี๋ยวก็ตุยหรอก อ๋อขนมอันนี้ไม่มีปีศาจเย่โชคดี เก็บแล้วก็สร้างทางต่อเผื่อได้เจอเบคอน อืม เออโอ้โอ้เบคอน เบคอน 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 อ้าว ฮะ อ๋อ อ๋อ หายไปไหน เห็นปีศาจอยู่เมื่อกี้ เราก็ต้องเจอเบคอนสิ แปลกแปลก อ๋อนี่ไงที่ผมทิ้งของเย่ ขนม ไม่ทิ้งไว้ ไม่ทิ้งไว้ตรงนี้ ปัก แล้วก็เอา อันนี้มา แล้วก็ นี้ทิ้งไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ทิ้งไว้ด้วย ก็เอาเรดาร์มา แล้วก็ไม้เป็ด ที่เราเคยเห็น นั่นนั่นไง ไม้เป็ด Can you face อยู่ไหนเหรอคุณกิฟต์ไม่อยู่แฮะ อยากลองตีบ้าง เฮ้ย อืม อ่าว้า ไม่ตีแล้วพี่ขอโทษพี่ นี่แน่ ตีแล้วน่า ใช้ตีได้เลยนะครับ แล้วเราก็บาดเจ็บไปเอาขนมก่อน กลัวใกล้ตอนกลางคืนจัง วางแล้วก็อันยำยำ แล้วก็เก็บ ฮะสวัสดีเบคอนอ้าเบคอนตามมาเร็ว เบคอน ตามมานี่ เบคอนมีลูกซองด้วยมานี่ด้านนี้ เข้ามา เปิดไฟได้ด้วยนะเปิดไฟฉาย เบคอนยิงได้ไหมเนี่ยอ๋อเบคอนมีลูกซอง ต้องรีบสร้างหน่อย ต้องสร้างที่ยิงปืนให้เบคอนด้วย สวัสดีคุณเบคอน เบคอนคิดว่าจะไหวไหม อืม รู้สึกไม่ค่อยสบายเลย ลันฮะเบคอนหนี หาทาง ไม่นะ เปิดประตู วิ่งเลยเบคอน เรามีหน้าที่ได้แค่ว้า What the ตุย ตัวใหญ่มากไม่รอด ยิ้มด้วยนะยิ้มด้วยอยู่สักวันหนึ่งมีลูกซองจะมาตวนกันเลย ยิ้มด้วยยิ้มด้วย หาของก่อนโอ้ไม้แพดเย่ ด้านนอกขนมแล้วก็คอนว่าแล้ว ชึบ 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 ไม่มี ตัวอย่างใหญ่ สร้างทางต่อ ชืบ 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 โอ้กอดไม่ไม่เอาแล้ว กระสุนลูกซอง หมูอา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  ไม่มีด้วยบ้านนี้ น้องเบคอนคงตายแล้วล่ะ หวัดดีเพื่อน เราไม่มีอะไรจะสู้นะ เราเป็นคนที่ปลอดภัย อันนี้ไม่มีของเลยเหรอเนี่ย แปลกจุงแฮ สวัสดีตอนเช้า เย้ อุ๊ ไม่มี ปุ๊บ ไม่มี โอ้ยโชคร้าย ชิบ ขนม ปุ๊บ หยิบมา เบคอน Energy Drink ไม่ได้เพิ่มเลือด แต่เพิ่ม Energy เก็บมาก่อน สนา เอ่ม ก็คงต้องการ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกือบ วางขนมแล้วก็เก็บ ก็วาง วิ่งก่อน แล้วก็กิน จิบ จึงดึงดึงโอเคหยุดวิ่ง แล้วก็กิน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  เอ่อโอ้ energy drink ไม่ต้องการแล้ว อู้ เอ่อเบคอนอยู่ไหน ไม่เจอเลย ไม่ไกลเลย น่าจะไกลนะ เบคอน อ้าว เบคอนเซไฮมาแล้ว เฮ้ย เออ สร้างทางก่อน <gasps> เบคอนหวัดดี ขอเลือกสั่งได้ไหมอะเลือกสั่ง เลือกสั่งอ่ะอ่ะอ่ะขอเลือกตังได้ไหม อ่ะเอามาขอเลือกตังขอเลือกตังเลือกตัง ตัง โอ้ไม่รีบจังไม่เป็นไรเบคอนยังไม่รู้ ไม่มีเบคอนเข้ามาได้ โอ้แพ็คพยาบาล ไม่เบคอนไม่ เด็กนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เจอเจอ เจอโอ้โซน่าไม่เอา อึ๊บ โอ้โห อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ลูกซองเฮ้ มีคนถือลูกซองตลอดนะ บ้านนี้มีปีศาจไหม ชึบชึบ ไม่มี นี่แหละบ้านที่เราจะอยู่ ในคืนนี้ โป๊ะ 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 แล้วก็โป๊ะแล้วก็โป๊ะ โป๊ะไม่สิโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ แล้วก็โป๊ะ แล้วก็โป๊ะ ปิดเพื่อกันนะ อ๋อเบคอนซีไฮแล้ววัดดี ปิดเพื่อกันเจ้า Giant Evil Face ครับ แล้วก็ไม่มีกล่องด้วยไม่ ตรงนั้นไงไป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 วิ่ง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 ไม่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 เอาไม่เอาไม่ไม่อย่าทำให้เราลำบากสิเพื่อนออกไปนี่แน่นี่แน่ ออกไปอาชึบอาชึบ เกือบตุยแล้วเพื่อนไม่ ได้โปรดอะไรนะจ้องอะไรอะ เบคอนเบคอน คุณเบคอน ช่วยด้วยเบคอน เบคอนออกมาแล้วกลับมาแล้ว สวัสดีเบคอน อมยอมยอม ก็มา เน็ตหลุดเป็น ปิด มีแค่นี้อ่ะ ชั่ว ชั่ว ก็ไม้เป็ดหน่อย มาแล้ว โจมตีเราเหรอ มันก็ตีได้ตามสบาย ฮ่า ว้า เออเบคอนทำอะไรอยู่ ตัวอีกแล้วไม่ เกม Gient I Fest ก็มีประมาณนี้ ก็ให้หลบหนีหลบโน่นหลบนี่ไป เดี๋ยวขออีกสักคืนนึงผ่านคืนนี้ก็จะจบคลิป หรือว่าดีไหม จบจบจับจับจับ ฮึบ ฮึม ยังบ่ได้ลูกซองเลย เออ เอาตีเบคอน มา เบคอนระวัง ระวังหลังด้วย เบคอนเอาไป นี่ ดีเลย นี่นี่ เย้ เจอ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  จุ๊บ ไม่มี ดูต่อ อ๋อโซน่า ไททัน นี่เหรอ ลูกซอง ชึบ เย่ โอ้ แล้วก็มาดูสักนิดนึงกันนะ นี่นี่นี่ อืม ใครทิ้งของดี อันนี้เบคอน เอาเบคอนสีว่าว อันนี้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  นั่นแหละ จึ๊บ อู้ด้านใน กระสุนลูกซอง ชึบว้า ปัง อืม อืม ฮึบไอฮึบ ก็วางไม้เบ็ดแล้วก็อ้ำย้ำยำ อืมไม่ปอนแล้ว ชิป เอิ่มทำยังไงดี เราต้องทำยังไงดีเบคอนอ่าไปตรงนั้นเบคอนตรงนี้ไปตรงนั้นเลย แล้วก็ของไม่เก็บแล้วนั่นก็คือฐานของเรา ขนมเหรอ อ่ะสร้างตรงนี้ก่อน แล้วก็เดิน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  ถึงบันไดนี้แล้วก็หยุด แล้วก็กระโดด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  แล้วก็ปิด อู้ของรีบสร้างบ้าน สร้างบ้านก่อนเลยเจ้าเบคอน เออทำไมสร้างไม่ได้ต้องใช้เทคนิคนี้เหรอ ใช่ เจ้าเจ้า สร้างบ้านไม่ให้เจ้าพวกแกนกิวิเฟสเข้ามา แล้วก็ให้เบคอนยิงด้วยกับไอ ต้องจ้างให้ติดต่อกันทุกอัน วางเลยเบคอน แล้วก็วางของไว้ตรงนี้ด้วย อือฮึ แล้วก็ไม้เบ็ด น่าจริงได้นะน้องเบคอน แล้วก็สร้างกันให้แน่นหนา ระหว่างที่เบคอนกำลังลาดตระเวน อ่าได้แล้ว แล้วก็เอาค้อนมา เบคอน อย่าลืมตัดหน้ากันที อันนี้เก็บมา เก็บ แล้วก็เดินปกติไปที่บ้าน หลังไหนนะ เขาไปเขาน่าจะเก็บไปแล้วแน่เลย ไม่เป็ดเหรอ อุ๊ฟ ปัง ปัง อ่ะ มานี่เลย ให้แน่จริงอะลงมา แล้วก็ปัง มา เบคอน พี่ด้วย เบคอน เบคอน เข้าไป เก็บไม่เป็ด ก็เต็มตัว ฟาด เอ แล้วก็กิน แล้วก็สร้างทางกลับ อ่า เดิน โอ้ the side sting เพื่อนเบคอนเบคอน วิ่ง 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 เดี๋ยวนี้ ดึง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  ถือไม้เบสบอลไว้ ไม่ซื้อลูกซองหรือไม้เบสบอลดีอ่ะคิดไม่ออก ตึ๊ก ต้องกันไว้ก่อนนะ เพราะว่าพวก Giant Evil Face สามารถบล็อกได้ เอิ่มอ่ะฮะ เอา สร้างให้ดีๆหน่อย ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊ก แล้วก็ปึ๊ก แล้วก็ ปึ๊ก แล้วก็ปึ๊ก Give attacking ปิดประตู ถือลูกซอง ว้า บอสมาเบคอน ปัง เบคอนไม่ ยิงบอสให้อยู่ วางของ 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 ลงไปดูเหตุการณ์ เฮ้อ เบคอน เบคอน ไม่รอดแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวจัง หายไปไหน เบคอน X E Y E H ไม่สิ E Y A ที่ไหนเราเบคอน เฮ้ย อ่า ยู จุบ คุณตุยเลี่ยง แปลกๆแค่ เติมอันนี้ด้วย อยู่ไหนเนี่ย อืม จึ๊บจึ๊บ พังบ้านไปซะยับเลย นี่ตอนเช้าแล้วเหรอ เบคอน ก็ ก็คงจบไปแค่นี้นะครับ ก็คือสำหรับการติดตามรับชมโม channel มากนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ